Morning ครับเช้าวันพุธที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับยามเช้านะครับตลาดท่าทรายนะครับนี่ขนมจีนเยียวยาจิตใจนะครับนะครับเสร็จยังครับป้าสักชุดหนึ่งเอาขนมต้มด้วยครับนี่อร่อยอันนี้อร่อย อ่าได้ได้นี่ฮะสามชุดเลยครับนี่ จ้ะนะครับรักคนสวยนะครับจุ๊บๆนะครับเดี๋ยวมานิมนต์พระใส่บาตรกันนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับสามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญกันได้นะครับ หมูทอดเสร็จยังเนาะยังไม่เสร็จเนาะคิดถึงพี่นิดนะครับพี่นิดเสียไปเมื่อวัน ที่ หนึ่งนะครับเมื่อวาน รดน้ำศพมานะครับมาใส่บาตรกันนะครับพี่นิดอยากทานลาย นิมนต์ครับชุ่มฉ่ำเลยครับวันนี้ครับ
สาธุ
ครับ ครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีทิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังขอบุญนี้จงสำเร็จแก่คุณโยมและขออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วให้ได้รับกุศลผลบุญที่คุณโยมได้กระทำในวันนี้ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
พี่นิดรับไปด้วยนะอืม
ขออนุโมทนา สาธุสุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับพี่นิดรับด้วยนะอืม ขนมจีนนะพี่นิดวันนี้ขนมต้มอร่อยด้วยอืม นิมนต์ครับอ่ามาดักรอครับ ครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวัฏปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุขอให้คุณโยมและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนาขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะ
ครับ ครับ สรุปพี่นิดเสียเสียเสียไปแล้วอ๋อวันนี้ไปการครับเมื่อวานวันก่อนที่มาใส่ใช่ไหมเมื่อวานไปรดน้ำพี่เขาละพี่เขาไปสบายละ
โยมอบรมกี่วัน เหรอ
เราก็ไม่เจ็บไม่ปวดละโอเคดีละใส่บาตรกันมาหลายปีแกไม่ไหวจริงๆ
เออนี่แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เนาะ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุ
ครับวันนี้ก็เลยจัดของที่พี่อยาก
ไปไว้ไปไว้ไปวัดที่ไว้วัด
เข้าไปวัดวัดบัวขวัญเพราะว่าเดิมใส่แถววัดบัวขวัญ
วัดบุ ใช่ใช่
ครับ มีเฉพาะวันพระผมมาแถวเนี้ยกับวันที่ทำงานขอบคุณครับ อ่านะพี่นิด นิมนต์ครับหลวงพี่ครับ
สาธุ จะ ตั้งใจรับพรนะ ขอให้โยมนั้นมีความสุขและความเจริญในทุกๆวันขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ธุรกิจการงานการค้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดสิ่งที่ทำโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วใช้ ขอให้สิ่งนั้นสมความปรารถนาของโยม เคาะไกลอย่ามาใกล้เคาะใกล้อย่ามาเยือน เอวังโหตุสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโย สาธุโกสุโขภาวะอภิวัฒนาสีลิสัจจังอุทาปัจจายโนจัตตาโรธัมมาวัฏันติ อายุวัฒโนสุขะ พระรังเจริญพรโย
ครับสาธุครับ
ทำใจนะ
ครับครับ
ใช่ไหมแกไปดีแล้ว
ครับแกคงสบายแล้วครับครับอาพินิจใส่บาตรแล้วนะ การประปานครหลวงครับประปาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับอยากทานอะไรครับเพื่อนๆอยู่ตลาดท่าทราย บอกมาเลยด่วนๆเดี๋ยวจัดให้หมูทอดขนมครกอ่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับวันนี้เดี๋ยวจะไป ซี เอส อาร์ ที่กาญจนบุรีนะครับส่งมอบระบบประปานะครับชุมชนกาญจนบุรีโกโก้ ไก่ทอดกล่องหนึ่งหมูสามกล่องนะครับ วันนี้ขนมครกไม่มาขายนะครับฝนตกไก่ย่างไหมหอมนะ <laughs> ขนมต้มไหม สบายดีนะลูกนะเอ้ยตกลงคนคนเล็กนี่อะไรนะ ลูกชายไหมเล็กคนคนโตลูกสาว โอ้ยครบเลยน้อง เฮ้ยงั้นหยอดกระปุกเลยนะรอค่าเสียหายเลยนะอืม <laughs> แฟนโอเคนะแฟนโอเคนะอืมจ้ะตอนนี้โกะนะเพื่อนนะครับวันนี้นะฮะเช้าวันพุธที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตลาดท่าทรายครับชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะครับนะฮะ เตรียมตัวบุกกาญจนบุรีต่อนะอยากทานอะไรเพื่อนมีปลาต้องโกพอไหมปลาต้องโกหมูทอดไก่ทอดนะเดี๋ยวดูอย่างอื่นอีกนิดนึงฝนตกเลยไม่ค่อยมีอะไรขายอ่ะ อันจะไปการเนี่ยคนสวยไปไหม <laughs> ลื่นเลยอ่ะดูลื่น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 เลยเซเว่นก่อนไปเซเว่นก่อน <laughs> โนจีลูกว่าไงอ้วนอ่ะนี่นี่นี่ป้าให้ป้าให้บอกว่าว่าไงยังไงมือป้าเนี่ยนั่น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 อีกชิ้นหนึ่งนะ สองชิ้นพอนะลูกนะ เออ เดี๋ยวนี้เราไม่เป็นหมาจอแล้วเนอะเรามีปลอกคอแล้วเนี่ยอันนึงเราแบบเงี้ยปุ๊บนี่อ้วนเก่ง ไปนะกาญจนบุรีทำบุญและทำทานต่ออ่าน้องอ้วนเราเมื่อก่อนน้องดำผอมเดี๋ยวนี้เป็นน้องอ้วนแล้วอืมไปนะไปนะไปนะแล้วเจอกันนะจ๊ะไปละไปละอืม นครหลวงแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วง ยังไม่มีร้านข้าวขาย อิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่ข้าเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายพินิจด้วยนะครับให้มีความสุขตลอดกาลนานเชิญวันนี้ของอร่อยด้วยนะพินิจ <laughs> การประปานครหลวงครับประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละปาต้องโกะด้วยเปล่า เอาถ่ายแล้วมาก่อนได้ก่อนอ่ะกินหมดเลยนะคนสวยไม่มีพุงใหญ่แล้วนะเนี่ยมีคนหล่อกว่าต้องยอมครับนะอ่ะผมรักพี่นะอืมโอเคครับ <laughs> ตี คนสวยยังไม่มา สวยแล้วสดชื่นนี่ สวยแล้วสดชื่นครับนี่สดชื่นจริงๆนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้พี่เพราะว่าพี่ต้องไปกับหนูเพราะเดี๋ยวไป